สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเอาเรามากอบกู้หรือมากู้เจ้าแคท70ครับ เอารถเครนมาเลยครับ นี่ก็มีพนักงานคอยโบกรถอยู่อ้าว ช่างเยี่ยว ไปไหนมา สวัสดีครับรถพ่วงไปไหน จอดอยู่บ้าน หาค่างวด <laughs> ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งก็มาครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทางช่างเอี่ยวดีกว่า ไปฝั่งช่างเอี่ยวเลย เพราะว่า อยู่ตรงนี้มันไม่เห็นอะไรอันตรายมากครับ มาฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับช่างเอี่ยวครับ สวัสดีครับ <laughs> เราไม่ได้เจอหน้ากันนานเลย <laughs> อุ้ย
เดี๋ยวรถไปทำ เซ็ตอะไรนี่ให้พวกลอย
โอ้เดี๋ยวมาฝั่งนี้ครับ โอ้ รถเยอะมากครับ อันนี้ก็รอรถเครนก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ เอารถ แมคโครขึ้นครับ หงายท้อง อันนี้อยู่ทางไปบุรีรัมย์ครับอยู่บ้าน หัววัว ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวทำการ เตรียมก่อน โบกรถแล้วครับ คนโบกรถก็โบกไป ไม่รู้ว่าขั้นตอนเขาทำยังไงนะดูเอาครับ ประสบการณ์ <laughs> ช่างเหี่ยว <laughs> อ่ะ เอาขาลงแล้วครับ โอ้ย รถน้ำมัน โอ้วัตถุเหลว <laughs> นี่ครับคนขับครับ เสื้อแดงนี่แหละ เริ่มทำการ จะขับแล้วครับขับเครน <laughs> อันนี้เขาเรียกบังคับเครนนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนครับ ในการยก แมคโคร 70 แคทครับ พอดีอยู่ติดกับทางเลยครับ ง่าย รถเครนก็ยืนบนทางเลยครับ ถ้าล้มอยู่แถวนี้ <laughs> โอ้ยรถเครนค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันครับเข้าไปยากอันนี้ติดกับทางเลยครับ คอยโบกแต่รถก็พอ อ้าว อันนี้ ที่เขา ผสมปูนนะไปเทพื้นเทอะไรนี่แหละ
<laughs> มิ้ง
ฮะ
ของฝาก
เป็นไร
มันถูกฝน
ถึงฝนแล้วเป็นไร
อ๋อแต่ก่อนมันลายมันตกมา ก่อสร้างอยู่ อุ้ยโทษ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  คือหัว
เอาลงก่อนเอาลงข้างล่างก่อนครับ
เขาเรียกว่าอะไรตะตุงเขาเรียก
ที่เทปูนแหละ
อ๋อที่เทปูน
ผสมปูนเสร็จก็เทใส่นี่ก็
เนี่ยออกมาแล้ว
เอาไปเปิดตรงตูดมันแหละเทพื้นเทอะไรนี่แหละ อ๋อ เอาละครับ จะยกยังไง โอ้
โอ้
เออ <laughs> สายร้อนก็มาครับเอาจะยกยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่าเขาเกาะตรงไหนครับ เนี่ยครับเดี๋ยวดูขั้นตอนครับ เพราะเราก็ไม่ เคยเห็นเหมือนกัน
ตุ๊ก จับแมวตุ๊ก
ฮะ
จับแมวตรง
<laughs> เดี๋ยวเขาก็น่าจะเอาขึ้นก่อน
จับตลบกัน
เอา
โอ้นึกว่ารถใคร
ใครรถใคร
รถเสียแบงค์ แล้วก็จานโน้ต
ฝนเพิ่งหยุดตกครับมันก็เลยมีเขียดร้อง <laughs> เขียดร้อง อันนี้เท่าเก นี่เท่าเกเขานี่ เนี่ยเท่าเกรถ ยกขึ้นเทรลเลอร์เลยบ่
ครับผม
อ๋อ
ลุกขึ้นเลยไม่น่าจะทัน
<laughs>
ร้อยดับ Green ใช่ไหม
ครับผม <laughs> เท่าเกอยู่แถวนี้บ่
อ๋อ ครับ
อ๋อ
ก็ซื้อไอ้อีกคันหนึ่งไอ้ตัว120ของที่ว่าพิชาติแกไปพาไปซื้อนะ
อ๋อ
ตัว120
อันนี้70อ่ะ
ครับ
อ๋อ
เก่าญี่ปุ่นไม่น่ามาคว่ำเลย
เนาะ
<laughs> อย่าบอกเขา
ไม่อันนี้ต้อง
เดี๋ยวราคาเราตก
ไปถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายอะไรไหมเดี๋ยวเนาะ
ครับ ต้องเช็คหน่อย
เช็คใหม่
เชื่อ
นี่ต้องช่างวิน
นี่ไง
<laughs> อ่า ผู้มีประสบการณ์ครับช่างเอียว
มันก็คว่ำดิ
<laughs>
น้องนายเอ้ย
มันจะคว่ำมาฝั่งนี้
พื้นไม่เสมอถ้าพื้นเสมอไม่ว่าหรอก
เออ
เอาเฟรมข้างก็ได้ จะเอาเฟรมตรงนี้
ไม่พูดถึงไงตรงนี้มันเป็นกิ่งเนาะน่าจะเอาไปฝั่งนู้นก่อน
มันยากตรงที่เราต้องจับให้มันพลิก
นั่นแหละ
อืม
อีกนี่แหละมันยาก
มันพลิกมันจะคว่ำมานี่
เออพลิกมาคว่ำมาฝั่งนี้
มันจะเสียหายหัวกิ่งแล้วถ้าคว่ำ
นั่น
ใช่
มันนี่นะ
แหละกิ่งมันแพงถูกเสมอไหร่หรอก
มันจะยากไอ้ตรงที่เราจะจับให้มันหงายคืนนี่แหละ
เออ
มันยากอ่ะ
ใช่ อันนี้คนขับโอตะเกะ คนขับเหรออ๋อ
ครับครับ
มันลื่นเนาะทำยังไงได้มันฝนตกนี่ด้วยอันตราย
ครับว่ากันไม่ได้หรอก
<laughs> โอ้ยมันโทษกันไม่ได้แล้วมันลื่นด้วยมันดินมัน
ว่าขุดท่อแตกตรงนี้เลย
อ๋อ
ตรงนี้ก็มันครอบ
โอ้นี่พอแต่น้ำไหลลิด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 นี่ผมว่าเอ๊ะน้ำมันมาจากไหน
ครับ
มันยังไหลอยู่เลยนี่
<laughs> ไหน
นี่อยู่ปากท่อนี่มันไหลเข้าไปในท่อ
อ๋อ
ประปาก็ซ่อมเองซ่อมเองไม่อยู่ก็ช่างเขา
อ๋อป้าก็มาซ่อมแล้วบอก
นี่น้ำมันยังไหล ผมยังว่าเอ๊ะน้ำมันซึมมาจากไหนวะไอ้ใสๆนี่
เอาถ้าแกไม่ไปแนะนำบอกเอายังไงหรือว่าปล่อยให้เขาเลยบอก
ปล่อยเลยครับ
เหมือนวันนั้นไอ้ที่รถน้องไอ้ที่ขับหัวลากที่มันคว่ำอยู่นั่น
เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์นี้เนาะ
ครับ
อันนั้นให้เคนเขาทำเองเลย
แต่ไม่แนะนำที่ว่าจะพลิกไปนู่นหรอก <laughs> มันไม่ใช่หรอกมันต้องพลิกมานี่แน่
เออ เออ
เออยกเว้นไอ้พลิกไปนู่นแล้วก็พยุงไว้ไม่ให้มันให้พื้นไม่ให้ไอ้แท็กมันแตะล้อ
เออ
ยกสูงได้ไหมล่ะ
ถ้ามันอยู่ตะแคงเนาะเราก็จับยกให้มันตั้งขึ้นแล้วก็ยกไปได้อยู่อันนี้เราต้องตีลังกามันก่อน <laughs> นี่เลยยาก
ทำยังไงก็ได้ให้มันราบกับพื้นก่อน
หรือง่ายยกแล้วมาวางไว้ทุ่งนาก่อนเลย
เออ
เออไว้ในป่าตรงนี้ก็ได้
เนี่ยเราจะจับพลิกมันเนี่ยมันยากเลย
อืม เนี่ยมันท่านี้มันยาก
ต้องยกแล้วก็ทิ้ง ถ้าเรายก ต้องให้รถมันตั้งลำได้ก่อน ต้องให้รถมันตั้งลำให้มัน ไม่งั้น
ไอ้เขายกแล้วเขาเลื่อนมาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมล่ะ
อืมโอเคว่างั้น
ยกแล้วเลื่อนมาวางไว้ตรงนี้เขาจะยกไปคว่ำอย่างนั้นมันก็คว่ำอีก ถ้ายกแล้วมาวางไว้ตรงนี้พื้นเสมอมันก็ได้อยู่ใช่ไหม
ยกให้เคลื่อนมาฝั่งนี้ก่อนตรงนั้นมันชัน
ถ้าเดินถอดรองเท้าเหมือนจุ่มแต่แรก
<laughs>
ดีไปแล้ว
เดี๋ยววางแผนกันครับว่าจะเอายังไง
แล้วก็เอาไอ้อันเล็กอ่ะเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยว เขาวางแผนกันก่อนจะเอายังไง
โอ้
เอา
นั่นแหละ
สลิงขึ้นไปก่อนครับ
ไงก็ให้มันยกก่อนไง ยกขึ้นก่อน เอาไปเลยต้นนี่ไม่ต้องนอกแตร่หรอก ก็พอมันยกไปปุ๊บขาตรงเนี้ย ท้ายเนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้แล้ว เอาละครับ ตอนนี้เขาก็กำลังจะขึ้นแล้วครับ
เอา ทำการ คล้องสลิงก่อน ว่าจะเอาจุดไหนครับ เพราะว่าท่าหงายแบบนี้มัน ไม่รู้จะไปท่าไหนนะ ถ้าลงมาทางฝั่งเก๋งฝั่งนี้ก็ เกิดความเสียหาย
เฮ้ย พูดหมด อะไร ด่วนมาได้ไงอ่ะ ไหนดินด่วน โอ้ มาเลยใจเลยข่าวแรงยังเลย โอ้ นั่นแหละออกตรงนั้นดีกว่า ใช่ใช่ใช่มันต้องใส่ขาข้างล่าง มันไม่ได้ไงเราเนาะ เดี๋ยวให้ยกดูก่อน เออต้องยกดูก่อนว่า เอาไอ้เส้นเล็กออกปากตัก ปากตักใช่ไหมล่ะ เนี่ยตะขอเล็กอ่ะ อ้าวผมก็ขับรถมาไง โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยด้วน
อ่ะเดี๋ยวจะลองดูก่อนครับ ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน
ลองดูครับ ขึ้นหรือเปล่า
อ่ะ ยกเลยครับผ่านเป็นตัวรอง นี่ครับ โอ้สูง ข้างบนนั้นก็เป็นช่างเอียวนะ <laughs> อ่ะอันนี้ลงมาเองแล้วครับ จะคล้องตรงไหน นี่ครับเอาสลิงอีกอันหนึ่งมาผูกไว้ตรงนี้
เอาข้างบนไหมล่ะ เอาข้างบนเนี่ยตรง เนี่ย ไม่ พอเองรูดไปแล้วมันก็เกาะได้
นะ ทำการคล้องเรียบร้อยแล้วครับ ตรง อาร์ม แล้วก็ตรงใบมีด ผ่านหน้าครับ <laughs> ดึงขึ้นเลยครับ นี่ก็จะดึงให้มันสูง ยกขึ้นครับ ให้มันหงายหลังไปฝั่งนู้น
คอยตั้งหลักเลย
นี่ครับเริ่มละได้ละ โอ้ย
โอ้ ตัวป่วนดูล้อ
<laughs>
ดูน้อง
น่าจะโอเคนะแบบเนี้ย
นี่ยังไง
โอ้ยเดี๋ยวสูบบุหรี่กันโอ้ยเครียด
แต่
<laughs>
เราดูมันนะ
แบบนี้ถูกแล้วเนี่ยถูกหลักการแล้วเนี่ย
โอ้ยเกิดชน
ยกอาร์มตัวนี้สูงๆก็ พลิกไปข้างหลังแล้ว
อย่าพูด
นี่ครับเริ่มขึ้นแล้ว
แจ้งตำรวจ มาถ่ายคลิปเป็นอนุญาต
นี่เราโล่ไงเราโล่ให้เขามาก่อนเราถ่ายรูปเขาไว้หมดแล้ว เราถ่ายรูปเขาไว้หมดแล้ว โล่มาหนึ่ง ตัวดังเลยโล่มานี่
มีการส่งไปในแชทด้วยนะ
เอาเลยอย่าให้กิ่งปุ๊บก็พอ
<laughs>
ที่
เป็นอะไรก็ช่าง
ช่างมัน ซ่อมได้หมด กิ่งทำยาก
อ้าว
ใช้เวลานาน
ยกขึ้นแล้วครับ
พรุ่งนี้ใส่น้ำมันเครื่องลุยงานโตมา พรุ่งนี้ใส่น้ำมันเครื่องลุยงานโตครับผม อยู่ก็ได้ค่าใช้จ่ายเยอะ
ทำยังไงทีเนี่ย อ๋อ
ดันมานี่ดันมานี่ดันมานี่
วางลงนะดันมานี่เบี่ยงมานี่ก่อน เบี่ยงมาทางนี้ก่อน
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาเลยเขา
<laughs> แล้วแต่กัน
จะลากได้ไหมครับสีถลอก
อย่าลากได้ไหมสีถลอกถ้าเกว่าอย่างนั้น
ยังอีก ยังอีก
เกรงใจเขาล็อกด้วยครับ
เฮ้ย แล้วยังไงเนี่ย
นี่แหละผมก็งงเลย
เฮ้ย ไปยังไงเนี่ย งงเลยนี่
กระเทินก็วางข้างบนนู้นก่อนเลย เออวางลาดยางเลย
มันเบี่ยงมานี่ได้ไหมล่ะ
ต้องให้คนจับไง
เนี่ยลุกขึ้นแล้วครับอู้คลิปนี้ยาวเกินครับ
จับไหม
เดี๋ยวชมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ